ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการลง mod เกม World of Tanks นะครับ พอดีว่าผมไปโพสต์คลิปโพสต์รูปนะฮะต่างๆในกลุ่ม Community ของ World of Tanks Thailand นะ PC แล้วบางคนเขาสังเกตเห็น mod นะครับของผมนะเขาก็เลยถามมานะครับ หลายคนนะครับที่ถามว่าใช้ mod อะไรบ้าง มีอะไรบ้างอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมจะตอบก็มันก็ตอบได้แหละนะครับ พิมพ์ตอบแต่ก็คงไม่เข้าใจนะ ผมก็เลยอ่ะไหนๆคนก็ถามเยอะอยากรู้เยอะแล้วก็เอาเผื่อไว้สำหรับคนที่แบบอยากลงนะครับผมด้วยก็เลยมาทำเป็นคลิปเลยนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ก็อย่างที่บอกจะมาสอนลง ก่อนอื่นนะครับเราต้องมีตัวเกมใช่ไหมพอเราโหลดตัวเกมมานะครับ ให้เราเข้าไปโหลด mod ที่เว็บ WG นะครับผม wgmods.net นะฮะชื่อ mod นะครับจะเป็น a s l i a n นะครับเป็น mod pack นะฮะเดี๋ยวขอโหลดแป๊บนึงนี่นะครับตัวนี้เลยมันจะอยู่อันแรกเลยนะฮะมันจะเป็น mod pack นะครับผมคือมันจะมี mod คือลงอันนี้อันเดียวอ่ะเราสามารถเลือกหลาย ๆ อย่างได้ในอันเดียวเลยนะครับโอเคเราก็โหลดมานะครับให้เรากดโหลดมาโหลดมาแล้วนะครับเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับไฟล์ mod นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับโอเครอสักครู่นะครับผมมันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับสังเกตดูนะฮะมันจะเล็กนิดนึงนะครับเพราะว่าจอผมมันกว้างไอ้นี้มันเล็กนะมันก็จะมาให้เลือกภาษานะครับใครที่อยากได้ภาษาอะไรก็กดเลือกเอาแต่ผมจะเอาเป็นอิงนะครับผมภาษาอังกฤษละกันเพราะว่ามันไม่มีภาษาไทยนะครับโอเคกดโอเคไปนะครับ <coughs> รอสักแป๊บหนึ่งนะมันก็จะขึ้นมานะครับผมแล้วแต่คอมคนด้วยนะคอมใครเร็วคอมใครช้าก็รอช้ารอนานรอได้เร็วตามสไตล์นะครับผมโอเคอันนี้นะครับมันขึ้นมานะฮะว่าให้มีอัปเดตนะครับต้องอัปเดตนะต้องเราดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่พอดีผมใช้เวอร์ชันของมันตัวเก่าของมันอยู่นะครับเราก็กด yes ไปเลยนะฮะแต่ว่าผมจะยังไม่กด yes นะคือถ้าคนดูหลังจากคลิปนี้แล้วอ่ะถ้าไปกดโหลดมันก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้แล้วไม่มีอันนี้ขึ้นนะครับอันนี้สำหรับคนที่ยังใช้เวอร์ชันเก่าอย่างผมอยู่เพื่อไม่การเสียเวลาผมจะยังไม่อัปเดตแล้วกันนะฮะแต่ว่ามันจะเหมือนกันนะไม่ต้องตกใจผมจะกด no ไปโอเคมันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับให้เราติ๊กคำว่า show preview window ไป1ทีแล้วก็กด next นะครับผมแล้วก็ next อีกทีหนึ่งแล้วก็ next อีกทีหนึ่งนะฮะก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรากด search นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับหาโฟลเดอร์เกมของเรานะครับโฟลเดอร์เกมวิธีหายังไงบางคนหาโฟลเดอร์เกมไม่เป็นนะครับเข้ามาที่หน้าเริ่มเกมนะครับผมแล้วกดตรงคำว่าตั้งค่าเนี่ยผมต้องออกเกมก่อนว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเกมนะครับโอเค ก็เราก็หาโฟลเดอร์เกมแหละสำหรับคนที่หาโฟลเดอร์เกมไม่เป็นนะมันจะมีบอกตรงนี้นะครับคำว่าตั้งค่า แล้วก็แสดงให้ห้องนะครับผมอันสุดท้าย กดปุ๊บมันก็จะแสดงที่อยู่ไฟล์นะครับ ก็ ดูตามนี้ของผมเป็น drive F ทับเกมทับ World of Tank ผมก็มา drive F ทับเกมทับ World of Tank แล้วก็คลิกเลยเอาแค่ไฟล์หลักนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในนี้นะครับ อย่ากดเข้าไปในนี้แบบว่าเลือกพวกไฟล์ในนี้นะ ให้เอาไฟล์หลักมันเท่านั้นนะครับ เอาแค่ที่อยู่ไฟล์หลัก กดโอเคนะฮะอ้าว ขออภัยนะครับ เมื่อกี้เห็นปะผมไปกดคลิกผิดละ โอเคปุ๊บ กด next ไปนะครับ พอ next มาถึงขั้นตอนนี้นะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือก mod แล้ว ซึ่งถ้าเราโหลดมาแรกๆนะครับ มันจะติ๊กอะไรต่างๆ นานา คือมันจะ set up มาให้นะฮะตามที่ เป็นค่า default ของมันนะถ้าเรากด next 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 ไปอ่ะ มันก็จะตั้งค่าตามนั้นให้เลย คือเข้าไปในเกมบางคนอาจจะงง บางคนอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็แนะนำนะครับว่า ติ๊กออกก่อนแล้วเราก็ไปเลือกใหม่ค่อยๆคลิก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 ไปว่าแบบเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าเราอ่ะอยากได้อะไรแบบไหนเนี่ยพวกหลอดเลือดพวกชื่อพวกอะไรบนหัวเงี้ยมันมีให้ดูหลายๆอย่างเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะไปติ๊กแล้วก็ตั้งค่าจะไปเลือกเนี่ยเราต้องติ๊กเครื่องหมายถูกทุกอย่างออกให้หมดก่อน ซึ่งเราจะไปค่อยๆติ๊กออกติ๊กออกเนี่ยมันช้านะครับ สังเกตดูสี่เหลี่ยมแรกนะครับผม XVM เนี่ย อันสี่เหลี่ยมแรกสุดเลยนะครับ หัวข้อแรกสุดเลยนะตรงเนี้ย ให้เราติ๊กไปประมาณทีสองทีนะครับ ติ๊กครั้งหนึ่งมันจะแบบเหมือนจะติ๊กทุกอย่าง แล้วเราติ๊กอีกทีหนึ่งอ่ะคลิกอีกทีหนึ่งอ่ะมันจะเป็นการเอาออกหมดนะครับ คลิกจนกว่าแบบเครื่องหมายถูกอ่ะจะออกหมดนะครับ แล้วเรามาค่อยๆเลือกเอาดีกว่านะฮะแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะบางทีเนี่ย มันเป็นหัวข้อหลักใช่ไหมแล้วก็จะมีหัวข้อย่อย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 ลงมาอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นสมมุติผมยังไม่ติ๊กอันนี้สักอันใช่ไหม ผมมาติ๊กอันนี้เลยปุ๊บเห็นปะมันก็จะติ๊กอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราเองเลยอย่างเงี้ยก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วยบางทีแบบคนทำไม่เป็นหรือว่าแบบ ไม่รู้อ่ะมันอาจจะมั่วได้เวลาเข้าไปในเกมอาจจะขึ้นมั่วซั่วเลย ก็ต้องมา uninstall ใหม่มาลงใหม่อะไรอย่างนี้ แนะนำให้ค่อยๆทำไป แต่ว่านะครับคลิปนี้ผมจะไม่มาอธิบายทุกอย่างให้ฟังนะ ผมจะมาให้การตั้งค่าของผมนะครับผมการตั้งค่าผมเนี่ย หลายคนก็น่าจะเห็นในคลิปในกลุ่มแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือ เป็นเสริมในการเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับกำลังพอดีนะครับ ผมก็แนะนำนะเพราะว่าผมก็คิดว่ามันน่า จะพอดีสำหรับการใช้งานในเกมจริง ๆ แล้วนะครับ ถ้าติ๊กมากกว่านี้ถ้าเอามากกว่านี้ก็คงแบบ ฉูดฉาดลกหูลกตาไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผม อันแรกนะครับที่ผมติ๊กเอานะครับ เลื่อนมานะ อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ มาเอาตรงติ๊กถูกเท่านั้นนะครับ ติ๊กถูกแรกผมจะอยู่ตรง Battle Load นะครับ ในหัวข้อของ Panel นะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยมันก็จะแสดงตอนโหลดเข้าเกมนะครับ อันนี้จะเป็นตอน loading เข้าเกม มันก็จะแสดง หรือเราอยากใช้อันอื่นก็ได้นะครับ เลือกได้นะครับ อันที่ผมแบบมาติ๊กเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาผม 100% นะครับผม แต่ว่าหัวข้อเนี่ยเอาเป็นตามผมก็พอแล้วนะครับ น่าจะ work นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นปะอันนี้คือหน้าโหลดเข้าเกมนะครับผม ผมก็จะติ๊กอันที่ 2 ไว้ อันนี้นะครับ ลงมานิดหน่อยก็จะเป็น กด Tab นะครับเวลาเรากด Tab เนี่ยจะให้มันแสดงแบบไหนนะครับ ก็เลือกได้เหมือนกัน นะฮะตามนี้เลย ผมจะเอาเป็นปกติผมใช้เป็นไอ้นี้อยู่แล้วใช่ไหม ผมจะเอาเป็นอันนี้ก็ได้เนี่ยที่จริงเนี่ย ก็คือมันก็มีดีหลายอย่างนะครับผมแล้วแต่คนชอบอ่ะผมจะติ๊กอันเก่าผมไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับการ remove ต่างๆนะครับ แบบว่าเราไม่อยากได้ธงประเทศใช่ไหมเราก็ติ๊กออกเงี้ยติ๊กออกติ๊กออกเนี่ย แต่ว่าผมจะไม่ติ๊กผมติ๊กแค่ไอคอนนะครับ อันที่จริงไม่ติ๊กออกก็ได้ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าใครเนี่ยใช้ mod เหมือนเราบ้าง หรือว่าใครจะติ๊กคือแบบไม่อยากรู้หรอกก็ติ๊กไว้นะครับสำหรับผมผมติ๊กไว้นะ ผมรู้สึกว่าแบบไม่จำเป็นหรอกใครจะใช้ก็ใช้อะไรเงี้ย โอเคเลื่อนลงมานะครับผมอันไหนที่ผมไม่ติ๊กก็ไปเช็คดูเอาแล้วกันนะครับ ผมจะไปแบบไวๆเลยนะ เดี๋ยวคลิปมันยาว มาตรง minimap นะครับ minimap zoom ผมก็ติ๊กไว้ประมาณนี้นะครับ ดูตามเลยผมไม่อธิบายมากนะฮะ minimap zoom นะครับ โอเค <coughs> โอเค ต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปนะฮะ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงค่า damage แล้วก็ spot อะไรต่างๆนานาของเรานะครับ เราเลือกได้ว่าจะให้มันอยู่ตรงข้างบนหรือข้างล่าง ผมสะดวกที่จะมองด้านล่าง บน รถถังของเราบนกรอบเขาเรียกอะไรนะอันเนี้ย นะครับ เนี่ยผมเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับ มันจะอยู่ซ้ายล่างนะครับผม และอันเนี้ยเราสามารถเลือกสีเลือดได้นะครับ แต่ของผมเลือกแล้วมันไม่เปลี่ยน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมต้องติ๊กอันไหนเพิ่มหรือเปล่า แต่ผมเลือกแล้วมันไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เลือกเอานะฮะ บางคนเปลี่ยนบางคนไม่เปลี่ยน นะครับผม อันนี้คือ อ๋อ มันน่าจะเอา มันนี่มันต้องติ๊กอันนี้ด้วยนะครับ ผมรู้ละ มันต้องติ๊กอันนี้ใช่ไหมเราก็ติ๊กอันนี้ด้วย ก็คือมันจะเป็นเฉดสีนะครับผม มันจะเป็นเฉดสีนะ ถ้าจะเอาสีเลือดเนี่ยต้องติ๊กตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค แต่ผมไม่ติ๊กแล้วกัน อันนี้ผมก็คือไม่ให้ดูการตั้งค่าเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงอะไรการตั้งค่าเก่าผม ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ค่อยติ๊กเอา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา นี่ครับ จะอยู่ หัวข้อโหมด brand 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 นะครับผม อันเนี้ย <coughs> ก็จะเป็นขึ้นแสดงนะครับ เวลาเราเล่นอยู่ซ้ายบนนะครับ ของเรานะครับผม เอาจะเอาแบบไหนก็ เลือกได้เลย จะเอาแบบมีไอคอน มีรูป มีอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย สำหรับผมก็เอาแบบนี้ก็พอแล้วนะครับผม ผมรู้สึกว่ามันเนี่ย หรือเราจะเอาแบบตัวเลขก็ได้ 2 อันเนี้ย คือมันผมรู้สึกว่ามันดูง่ายแล้วนะครับผม ก็จะบอกสีด้วยนะครับ สีแดงก็เป็น HT สีน้ำเงินก็เป็น TD อะไรอย่างเงี้ย โอเค ต่อไปนะครับมาที่Map Zoom Map Sniper นะฮะอันนี้เป็นสำหรับ การขึ้น scope นะครับในโหมด Sniper Mode นะครับผม เราก็จะเอาแบบในเกมอ่ะมันได้สูงสุด 25 ใช่ไหมแต่ในเนี้ยมันให้สูงสุดได้ถึง 60 เลยนะฮะแต่ผมก็ติ๊กไว้แค่ 50 นะครับผม โอเค เลื่อนลงมาอีกนะครับ จะเป็น Custom Damage แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ Custom Damage Indication นะครับผม เป็นการแจ้งเตือน แล้วแต่คนที่อยากจะได้เลยนะครับ มี 5 รูปแบบนะครับผมสำหรับผมก็เอาแบบที่2เนี่ยไว้ก็รู้สึกอัน 1 กับ2เนี่ยก็สวยนะสำหรับผมผมชอบ 1 2 แบบนี้ แต่ผมติ๊กกัน 2 ไว้นะครับผม เลือกตามใจชอบเลย ต่อไปนะครับเป็น Tank Light นะครับ อันนี้คือหลายคนถามนะครับว่าไฟใต้ท้องผมเนี่ยมันเอามายังไงนะครับ อันนี้ก็ตรงนี้เลยนะครับ Tank Light นะครับผมเป็นแสงนะครับ เกี่ยวกับแสงที่ออกจากตัวรถ อันแรกนะครับจะเป็นไฟฉายหน้ารถ ซึ่งจะเป็นสีขาวขาวล้วนนะครับ อันที่ 2 จะเป็นพวก เป็น RGB นะครับ น่าจะเป็นใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็จะเป็นแบบไฟหน้าเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะเป็นที่3เนี่ยจะเป็นไฟใต้ท้องรถเป็น RGB นะครับผม และก็มันไม่ใช่ว่าจะเห็นทุกคันเห็นตลอดด้วยนะ มันจะเห็นเฉพาะคันที่เข้าใกล้ในรัศมีเราเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าเห็นทุกคันนะครับ เพื่อไม่เป็นการโกงแบบว่าเห็นเขาไกลๆในพุ่มอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่ายังไงล่ะ ลดอาการกิน FPS ด้วยอะไรเงี้ยเขาน่าจะคำนวณมาหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ Battle Enemy Equal ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ อันนี้ครับมันจะแสดงนะครับ อุปกรณ์ที่เราสวมใส่นะ อุปกรณ์ที่เราสวมใส่ คือปกติมันไม่แสดงใช่ไหม แต่ถ้าเราเข้าไปในเกมเนี่ย อันนี้มันจะแสดงให้เห็นนะว่าเราใส่อะไรอยู่นะครับ เราเลือกได้นะครับมันจะมี 1เนี่ยจะเป็นอันเนี้ยคือแสดง skill พลรถนะครับ 2 จะเป็นแสดงอุปกรณ์นะครับ เราเลือกได้หมดเลยนะที่จริงเนี่ยถ้าเราติ๊กไปหมดมันก็จะแสดงทั้งหมดนะครับผม โอเคจะมี 3 อัน แต่ผมเลือกที่จะเอาแค่ แสดงไอ้นี่ก็พอแล้ว อันที่3เนี่ยจะเป็นแสดงสีหัวรถนะครับ ก็คือแต่ละสีเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปสีส้ม สีแดงอะไรก็จะเป็นประเภทของแต่ละคัน ก็จะบอกได้ง่าย ๆ ว่าคันนี้รถประเภทอะไร ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะจำเป็น นะครับผม อันนี้ก็ debug นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นไอคอนของ FPS นะครับผม ต่างๆนานาก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมไม่เอานะครับ โอเคต่อกันเลยนะครับ มาที่หัวข้อของ ARM นะครับผม helping mode ใช่ไหม มาติ๊กตรงนี้เลยนะครับ ลงมาที่หัวข้อย่อย damage panel นะครับผม นี่ผมเอาอันเนี้ยมันจะเป็น ซ้ายล่างนะครับ แสดง กรอบของ ข้อมูลรถถังเรานะครับ แล้วแต่คนจะเอานะ แบบไหนก็ได้ แต่ผมส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยดูง่ายดีนะอันสุดท้ายนะครับผม กับอันเนี้ยก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ หรือใครอยากได้อันไหนก็เอาไปเลยนะครับผม ตามใจชอบ ต่อไปนะครับ ลงมาที่หัวข้อของ อันนี้ go ammo อะไรสักอย่าง อ๋อ อันนี้มันคือจะเป็นแบบว่าเวลาเขายิงมาติดบล็อกหรือกระสุนตกพื้นเนี่ย เอฟเฟกของกระสุนเนี่ย เราอยากจะให้มันเป็นสีไหนนะครับ เนี่ย มันจะมี blue light blue ก็ต่างๆนานานะครับผมสำหรับผมผมเอาเป็นสีม่วงนะครับ หรือว่า light blue ก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่คนนะครับ หรือจะเอาสีเหลืองสีอะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เฉพาะตอนมันติดบล็อกหรือว่า กระสุนตกพื้นอะไรเงี้ยไม่โดนเรานะครับ damage ไม่เข้า เป็นควันเอฟเฟกต์นะฮะของกระสุน นะครับ ต่อไปนะครับ Extra on Player Panel นะครับผม อันนี้ก็จะให้ดูมั้งมัน มีเป็นหลอดเลือดแหละนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ก็พอนะครับ ต่อไปนะครับ real time นะครับ in battle นะครับผม อันนี้ก็จะแจ้งเตือนนะครับแบบ real time เลยนะ ปกติแล้วมันจะไม่แจ้งเตือนใช่ไหมว่าเราได้เหรียญอะไรเหรียญอะไรจนกว่าจะจบเกมแล้วก็ไปเช็คใช่ไหม อันนี้มันก็จะแจ้งเตือนนะครับว่าสมมุติเราบล็อก สมมุติว่าเรา spot ได้ถึง 1,000 spot เนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแล้วว่าเราได้เหรียญอะไร สมมุติว่าเราบล็อกได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ในระดับเกณฑ์ของมันเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนของเราเลยว่าเราได้เหรียญอะไร อันนี้ก็ อันอื่นผมไม่แน่ใจ อันอื่น อ๋อ อันนี้จะเป็น Final Shot นะครับ ถ้าเราโดนยิงตายเนี่ย มันจะขึ้นให้ดูนะว่าเราเนี่ยโดนยิงลักษณะไหนนะครับ อะไรประมาณนั้น แต่ผมไม่เอานะ ผมติ๊กแค่นี้ก็พอ ใครอยากติ๊กเพิ่มก็ติ๊กได้นะครับผม แต่ระวังมันมั่วด้วยล่ะ ต่อไปนะครับจะเป็นกรอบสีของ enemy นะครับ หรือว่าฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ ว่าจากสีแดงใช่ไหมปกติมันจะอยู่สีแดง เราสามารถตั้งได้ว่าจะให้มันเป็นสีอะไร ส่วนตัวผมเอาเป็นสีม่วงนะครับ ผมค่อนข้างจะชอบสีม่วงดำ ม่วงม่วงดำดำอะไรเงี้ย สีกาแล็กซี่อย่างเงี้ย โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ เราก็จะมากันในหัวข้อ ตรงนี้นะครับ status icon ใช่ไหม ไอคอนการแจ้งเตือนเราสามารถมาเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ปกติจะเป็นหลอดไฟใช่ไหม ถ้าใครไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ก็กดติ๊กค่า default ไว้นะครับ และเลื่อนลงมาอีก อันนี้มันจะมีหลายอย่างเลยนะ เราเลื่อนได้นะ เนี่ยเห็นปะมีหลายแบบหลายอย่าง มันจะมีเสียงให้ด้วยนะ แต่ผมขอใช้เป็นค่า default แล้วกัน ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นแล้วก็มันเกะกะ มันดูแบบเทอะทะไงไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็น อะไรวะ motion อันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะ icon ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมติ๊กไว้อะไม่รู้ว่าผมไปติ๊กมันตอนไหน ช่างมันนะครับผม ต่อไปนะครับ มาดูที่ FPS mode นะครับ อันนี้ FPS limiter ก็ให้มันแสดงในเกมเราเนี่ย FPS limit ได้เท่าไหร่ผมก็เอาไว้ 144 เท่ากับ Hertz จอของผมก็พอแล้วนะครับ จอใคร 60 ก็ติ๊กไว้ 60 ก็พอแล้วนะฮะ หรือว่าสัก100 100กำลังดีนะครับ 120 144 ประมาณนี้ แล้วแต่แหละนะครับ <laughs> คอมใครแรงๆก็ติ๊กๆไปเถอะนะฮะ โอเค ต่อไปนะมาที่หัวข้อ garage นะครับ อันนี้ก็มีคนถามเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับหัวข้อ garage นะครับ ก็คือโรงรถของเรา โรงรถผมเนี่ยมันจะเป็นโรงรถมิคุนะครับผม ถ้าใครสังเกตตอนต้นคลิปจะเป็นโรงรถมิคุอาโนนินะฮะ ก็จะประมาณนี้ ผมติ๊กไว้นะครับผม อันนี้มันจะเป็นโรงรถเสริมนะ เป็นเกี่ยวกับ โรงรถของเรานั่นแหละ ก็จะเป็นเสริม นอกจากมิคุก็จะได้โรงรถพวกนี้มาด้วยนะฮะ แต่ผมไม่เอาตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราเอามัน ไม่รู้ดิ ผมคิดผมไม่ได้เอานะ หรือใครจะติ๊กไว้ก็อยากเอาจากเขาก็เอานะครับ แล้วก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับ ต้องติ๊กตัวนี้ด้วยนะครับ free camera in เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ and replay อันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ เอาไว้แบบว่าดูว่าข้าศึกยิงเราเข้าลักษณะไหนอะไรยังไงในเกมล่าสุดอะไรเงี้ยในแต่ละคันเนี่ย แล้วก็มี replay ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ติ๊กไว้ก็ดี อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ garage มันก็ garage แหละนะฮะ และนี่นะครับไฮไลท์เป็น garage มิคุนะ หลายคนก็ถามนะครับว่า garage เนี่ยเปลี่ยนยังไงนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยคืออะไร mod อะไรก็อันนี้เลยนะครับติ๊กไว้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ การวิจัยแล้วนะครับในเกี่ยวกับผังวิจัยนะฮะเราก็ตั้งค่าได้นะว่าจะให้มาแสดงอะไรยังไงนะครับแบบไหนสำหรับผมติ๊กไว้แค่อันนี้ก็พอแล้วนะครับ ดูไม่รกหูรกตาไม่ฉูดฉาดเกินไป นะครับผมอันนี้นะ หรือใครอยากติ๊กอันอื่นก็แล้วแต่ต่อไปนะครับ Battle นะครับผมอันนี้นะฮะเป็น ขึ้นสกอร์หลังจากจบเกมนะครับ อยากได้ประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นสีเขียวเนี่ยสีเขียวสีอะไรต่างๆ นานา มีรูปให้ด้วยนะครับนะเห็นปะ จะมีบอกนะครับว่า เป็นลักษณะไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนตัวผมเอาอันนี้นะครับ อันเนี้ยนะผมคิดว่ามันเท่ดีนะครับ ชนะก็เท่นะฮะหรือใครอยากได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมเอาอันนี้ไว้ เอาตามใจชอบเลยนะครับ ตามใจชอบเลย ต่อไปนะครับลงมาที่หัวข้อนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นแค่กรอบคลิกของเราแค่นั้นเองนะฮะอยากได้ไหนก็คลิกเอานะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้มันจะแต่งสีนะครับ แต่งสีไอคอนข้างบนน่ะ ไอพวกกด battle นั่นนี่ต่างๆนานา นั่นแหละนะครับ ใครที่อยากได้ก็ติ๊กเอาซะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ มันก็ฉูดฉาดนะครับ แต่ใครอยากได้ก็เอาไม่ผิดนะครับผม ตามความชอบ ต่อไปนะครับที่ผมติ๊กไว้นะฮะจะเป็นอะไรอีกนะอ๋อนี่นะครับข้ามมา อันนี้นะครับจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับอ๋อ ขออภัยที่ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าเอาไว้ดูแนวกระสุนนะครับ อันนี้นะครับเอาไว้ดูแนวกระสุนนะ มันจะสามารถดูแนวกระสุนของรถแต่ละคันเราได้ที่เล่นจบเกมมานะครับผมว่าคันนี้ช็อตที่เราโดนยิงแต่ละช็อตเนี่ยเราโดนยิงเข้าวิถีไหนอะไรยังไง คือมันจะแสดง จังหวะกระสุนเข้าตัวรถเรานะครับ ว่าเราหันทางไหนอะไรยังไงแบบนั้นเลยนะครับผมมีประโยชน์มาก อันนี้นะครับเราสามารถเอา Replay Manager ได้นะครับ หลังจบ map นะจบ map นะน่าจะ แต่ผมก็ติ๊กไว้อะไม่เคยใช้ที เอาไว้เผื่อที่ใช้ไง ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นภูมิภาคนะครับผมที่เราเลือกก็ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ หรือไม่ติ๊กก็ได้แล้วแต่นะฮะติ๊กไว้ก็เล่นไม่ได้อยู่ดีได้แค่ฮ่องกงกับ อะไรนะ ออสเตรเลีย <laughs> นะครับผมโอเคนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นหัวข้อ การจบเกมนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ แล้วแต่นะว่าจะเอาอะไรสำหรับผมผมติ๊กอันนี้ไว้ ผมว่ามันดูง่ายกว่าแบบค่า default มากๆ ผมก็เลยติ๊กอันแรกไว้นะครับ อันที่2ที่3ก็ติ๊กได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัวหนังสือมันไม่ค่อยชัดแล้วก็แบบเป็นรีบๆไงผมชอบแบบเนี้ยแบบตัวหนังสือแบบ เล็กๆจุ๊บๆไม่รู้ดินะฮะ <laughs> เข้มๆต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น background นะครับ เป็นเฉดสีของ background เฉยๆนะฮะ อยากได้แบบสีไหนแตกต่างกันไปได้หมดนะครับผม เดินทางกันต่อเลย จะสุดแล้วจะสุดแล้ว ต่อไปนะครับผมติ๊กในส่วนของCrowd Voice Sound นะครับ นี่นะครับเสียงนะฮะ เสียงเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่า <coughs> เราจะเอาของประเทศไหนสำหรับผมเนี่ยผมเอาเป็น Japan นะครับ
指揮官、
เห็นปะ
新しい
เนี่ยเห็นนะ สังเกตดูนะครับ อันเนี้ยคือเราต้องไปตั้งค่าให้มันเป็นเสียงไอ้นี่ด้วยนะครับ แบบว่าเป็นเสียง standard นะครับ ถ้าจะเอา
指揮官、新しい任務ですよ。私
เลือกได้นะครับ
Auch du kommst noch. Das war so ein Doppelgemobbeter.
อันนี้เป็นเสียงเยอรมนี
Mit Gebäude.
อันนี้เป็นเสียงอะไรอะ ประเทศอะไรไม่รู้นะ มันได้หลายประเทศอะอันนี้สเปน บางอันก็ไม่มีเสียงให้ฟัง
Швидко, ще снаряд!
ใจ อ๋อ อันนี้มัน
Це було чітко. Швидко, ще снаряд!
ช่างมันนะครับผม ผมเอาเป็น Japan เหมือนเดิมนะครับผม
指揮官、新しい任務ですよ。
มันเสียงดังว่ะขออภัยด้วยนะครับ
私も手伝いますから、
คือมันปรับไม่ได้
一緒に頑張りましょう。
โอเค ยาวต่อไปนะครับ เรื่องเสียงก็ติ๊กแล้ว ใครอยากได้ก็เอาไปนะครับผม เสียงอะไรก็เอาไป แต่ผมคิดว่าเสียงมิคุมันเท่ดีนะครับผมไม่ใช่เสียงมิคุเสียงอนิเมะมันเท่ดี มันด่าเขาว่า fuck you ด้วยนะ <laughs> แล้วก็มันด่าสารพัดด่าเลยอะ <laughs> มันเท่นะโอเค โอเค ต่อไปนี่ครับ อันนี้ก็มีคนถามหาเหมือนกันนะครับสำหรับ Minimap Mode นะฮะ อันนี้มันก็เลือกได้นะว่าเราอยากให้ Minimap เราอ่ะเป็นยังไงนะครับ มีการ บอกจุดบอกสีด้วยแต่ละจุดแต่ละสีนะฮะว่า ลายของอะไรอะไรนะครับผมควรเล่นตรงไหนสำหรับผมผมเอาแค่อันแรกก็พอแล้ว เปลี่ยนให้มันเป็นเหมือน 3D ก็พอนะครับผมมันจะได้ดูชัดๆนะฮะ แค่นี้นะฮะใครอยากได้อะไรก็ติ๊กเพิ่ม ต่อไปนะครับผมไปที่ Custom Login Screen นะครับ อันนี้ก็คือหน้า Login นะครับ เวลาเราโหลดเข้าเกมใช่ไหมเราอยากได้ภาพไหนก็ มาเลือกได้นะครับ ส่วนตัวผมเอาไว้เป็น ผมเอาเป็นอันไหนไว้วะ ผมน่าจะติ๊กอันนี้ไว้ไหม ไม่รู้นะครับสองอันนี้แหละ ติ๊กไว้เมื่อกี้ มันเผลอไป reset เอง แล้วก็อันนี้เป็นหน้าโหลดเข้าเกมนะครับ อันนี้ไปเกี่ยวกับภาพแล้ว อันนี้เป็นโหลดเข้า map นะครับ โหลดเข้า map เราอยากได้ภาพไหน ผมติ๊กอันแรกไว้ มันก็จะ random ไปเรื่อยๆแหละนะฮะ อันนี้ก็จะดีหน่อย มันจะมี บอกด้วยว่า map นี้เป็น map อะไร ไม่จำเป็นต้องดูอะไรเล็ก ๆ มันเองนะครับผม อันนี้จะดีกว่า แต่ผมก็เอาอันแรกอะก็นะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ตรงกรอบไอ้นี่มันมั้ง อะไรอันไหนวะ ตรงกรอบเนี่ยกรอบเล็ก ๆ มันนั่นแหละช่างมันเถอะนะครับผม ที่จริงมันจะขึ้นเป็น map ใช่ไหม ไม่แน่ใจแต่ผมก็ติ๊กไว้อะ เป็นกรอบเล็กๆ ตอนเราเข้า map เหมือนกันนั่นแหละนะครับ โอเค ต่อไป Player Panel HP Bar นะครับผม ตรงนี้ก็มาตั้งค่าได้นะครับ เหมือนในเกมก็มีให้นะอันเนี้ย แต่ว่าเราก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ผมก็เอาเป็นหลอดเลือดเล็กๆก็พอแล้วนะครับ มันจะได้แบบไม่ดูบังตา ดูแบบดูเทอะทะเกินไปอะไรเงี้ย นะครับผม อ่ะ สุดแล้วมีแค่นี้นะครับผม มีแค่นี้ สำหรับใครที่ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ใครที่ตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย ก็ กด next นะครับผม กด next ปุ๊บ พอกด next เนี่ย มันก็จะให้เราติ๊กติ๊กอะไร เราก็ไม่ต้องติ๊กนะฮะ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ กด next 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 ไป ถ้าผมกด next อีกทีนึงเนี่ย มันจะเป็นการติดตั้งละ ก็คือผมจะยังไม่ติดตั้งไง ผมไม่อยากแก้ไขอะไรมันนะครับผม เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้อัปเดตตัวโปรแกรมด้วย ถ้าเรากด next อีกทีหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นการติดตั้ง ไอ้พวกเนี้ยติ๊กอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจเลยนะ คือต่อจากเนี้ยมันจะเป็นการติดตั้ง ติดตั้งแล้วก็กดไฟกด finish เสร็จนะครับ โปรแกรมมันก็จะแบบให้ close ออก แล้วก็กดออก แล้วก็ไปเข้าเกมได้ปกติเลย เนี่ยคือถัดจากเนี้ยเราสามารถกดติดตั้งเสร็จเข้าเกมได้ปกติเลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่กดให้ดู อ่ะสมมุติว่าผมกดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมกดติดตั้งเสร็จแล้วนะ ติดตั้งเสร็จ อ่ะ เสร็จแล้ว ก็กดเข้าเกมไปนะ ผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม <coughs> ช่วงนี้ก็ถ้าใครไม่อยากดูก็กดปิดไปได้เลยก็ได้นะครับผม อันนี้ไม่ได้ อะไรมากมาย แต่ว่าผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับในเกมเห็นปะหน้าโหลดเกมเนี่ยอันที่จริงเนี่ยผมไม่ได้เอาหน้านี้ใช่ไหมไม่ได้เอารูปนี้ใช่ไหมแต่บางทีมันมีอัปเดตมาแล้วมันเปลี่ยนให้เองนะครับผมมันเปลี่ยนให้เองนะฮะ โปรแกรมมันอัปเดตมามันอาจจะไม่ตรงกับข้างในไง แต่มันก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรต่างกันมาก เข้าเกมสักพักหนึ่งนะครับ รอก่อน ขออนุญาตระหว่างรอนะ ทำไมมันเข้าเกมนานจังอะ ปกติผมไม่เข้าเกมนานขนาดนี้นะ โอเคมาละ <coughs> โหลดเข้าเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อาจจะช้านิดนึงกดรีไปก็ได้นะหรือใครไม่ได้ดูช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ใครดูก็จะได้ดูตัวอย่างด้วยนะฮะอันนี้เป็นแค่ส่วนเสริมนะเป็นเสริมท้ายคลิปเฉยๆโหลดช้านิดนึงผมไม่ได้ติดตั้งเกมนี้ไว้ใน SSD นะครับ SSD ผมมันจะเต็ม ก็เลยไม่ได้ติดตั้งไว้ โอเคนี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้หน้าเกมลงรถเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับบางคนไม่เปลี่ยนเป็นมิกุใช่ไหม บางคนเนี่ยไปติ๊กลงรถมิคุแล้วแต่ไม่เปลี่ยนเป็นลงรถมิคุ ดูจุดนี้นะครับเราต้องตั้งค่าโหมดมาตรฐานและก็เป็น Hangar V3 นะครับถ้าเป็นลงรถอื่นเนี่ยมันจะไม่เป็นมิคุนะฮะมันจะเป็นตามนั้นเลยสมมุติว่า เราเอาลงรถนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นลงรถนี้ให้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดบันทึก ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะเป็นลงรถนี้ให้เลยนะครับเราต้องไปเอา Hangar V3 นะครับถึงจะเป็นไอ้นั่นให้ บันทึก ถึงจะเป็นมิคุนะครับ เห็นปะสังเกตดูว่าสีมันก็จะแตกต่างไปมาดูสถิติเนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นสถิติเป็นสกอร์ เนี่ยมีอะไรต่างๆนานาเพิ่มขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็น หมวดต่างๆแหละที่เราติดตั้ง อันนี้ Battle Hit เนี่ยอันนี้ก็จะบอกนะว่า เราหลังจากที่เราเล่นจบเกมเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งเข้าเกมนะมันก็เลยไม่แมทมันก็จะแสดงรถถังให้เราดูนะครับว่าเราโดนยิงอะไรยังไงแบบไหนนะครับเนี่ยเมนูส่วนใหญ่ก็จะอยู่ขวาล่างนะครับผม ก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับผม โอเค ถ้าเข้าไปในเกมก็ ในเกมมันจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดู ในเกมมันจะเป็นลักษณะ ต่อโพสต์ของคุณ อ่ะ นี่นะครับในเกมจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม อันนี้คือในเกมของผมนะครับคลิปนี้เป็นของผมเอง ในกลุ่ม World of Tank มันไม่ HD วะ <coughs> เดี๋ยวรอมันภาพชัดก่อนก็ได้นะ ภาพมันไม่ชัดสักทีวะเนี่ยภาพชัดละ นี่ในเกมก็จะเป็นลักษณะนี้ที่ผมตั้งค่าไว้นะครับผม โอเคเนาะ น่าจะ ไม่สงสัยอะไรกันแล้วคลิปนี้ก็มีประมาณนี้อาจจะยืดเยื้อนิดนึงนะครับในช่วงท้ายๆนะครับผมแต่ผมก็คิดว่าตอน setting ก็น่าจะเข้าใจกันแหละนะมั้งนะ โอเคนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผม หลายๆคนก็ถามแล้วก็เอาไว้เป็น สำหรับแนวทางสำหรับคนที่อยากลง mod ด้วยไม่โดนแบนนะครับไม่โดนแบน mod พวกนี้ไม่โดนแบนเป็น mod ที่ World of Tank confirm ให้นะครับเป็นเว็บของ World of Tank เองด้วยนะครับผมโอเคก็ที่ผมลง mod เป็นเนี่ยที่ผมเข้าใจรายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ยก็ผมไปดูของพี่นิกกี้มาเหมือนกันนะครับคลิปของพี่นิกกี้นะบางคนก็น่าจะเคยดูแต่ว่า ผมก็ไปดูแล้วก็ ให้แนะนำให้หลายๆคนไปดูอยู่นะในคอมเมนต์แต่เหมือนเขาจะไม่เข้าใจหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ละเอียดพอหรืออยากจะได้ setting ผมเนี่ยผมก็เลยมาอัดคลิปแยกให้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค พูดจนเจ็บคอละ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ด้วยกันใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย